สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวนางก็มาซื้ออึ่งอยู่ในตลาดเด้อพี่น้อง อึ่งกำลังอึ่งแม่ไข่เนาะ อันนี้อึ่งเผาบ่อันนี้
อึ่งเผา อึ่งย่าง
บ่เอาฮอดโลก็ได้ สาวนางก็ได้มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้อง สาวนางก็บ่ได้ซื้อฮอดโลดอก โลหนึ่ง 60 พัน ยังแพงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วสาวนางซื้อเอาแต่เคิ่งโลเอา มีแต่สาวนางกับลูกนี่แหละกิน บ่าวอุ้มเพิ่นก็บ่ได้อยู่ นี่สาวนางก็ไปหาเก็บไผ่มะขามอ่อนมาใส่ก่อนเด้อพี่น้อง มะขามอ่อนอยู่นี่พี่น้อง มาใส่ อันนี้สาวนางก็สิมาล้างอึ่งก่อนเด้อพี่น้อง ล้างเอาขี้ดินทรายออก อึ่งก็มีแต่โตแม่ไข่นี่นะ ถ้ามันได้ถึกๆ แล้วก็มาลวก มาลวกแล้วก็เอาไปปิ้ง กินเอาแหกมานหัวปีก่อนพี่น้องเอ้ย ไปล้างอีกน้ำหนึ่ง จะเป็นสองน้ำ หลังจากสาวนางล้างแล้ว สาวนางจะต้มน้ำฮ้อนลวกก่อนเด้อพี่น้อง ลวกเอายางให้ออกหมดก่อน มันจั่งบ่ปวดหลังปวดกระตนกระโตพี่น้องเอ้ย กินอึ่งยามนี้ค่ะ ยามอึ่งออกใหม่เด้ บัดนี้หม้อเฮาผด เฮาก็จะเอาหัวสิงไค ใบขี้หูดลงเด้อพี่น้อง แล้วก็ใบมะขาม เฮาบ่มีผักกระโดน เฮาก็เอาผักติ้วลงพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาอึ่งลงไปเลย แล้วก็ต้มให้มันเปื่อยก่อนพี่น้อง แล้วก็จะต้มอึ่งให้มันเปื่อย นี่สาวนางก็ใส่แป้งนัวลงไป สองบ่วง เอาเกลือลงไปนำ หม้อเฮากำลังผดคักนะพี่น้อง บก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 นะ บัดนี้อึ่งสาวนางก็ต้มเปื่อยเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เกียมซั่วเลย บัดนี้สาวนางก็สิตักแบ่งออกให้ลูกสาวเด้อพี่น้อง
กิน แม่กินน้ำ
นะลูกเนาะ
โดย เขาก็กินแม่มันงาม
ตัวน้อยเนาะ
เขาตัวใหญ่ เขาอยากกิน
บัดนี้สาวนางได้ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป ป่น ตามด้วยหอมบั่ว แซ่บๆ พี่น้องบัดนี้ค่ะ มา มา มากินนำกันเด้อพี่น้อง แล้วเด้อพี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อ ตัวนี้ค่ะของน้องใหม่น้องมิว ตัวนี้นะของแม่ มา มา มากินนำกันพี่น้องบัดนี้ค่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามเช้าเด้อพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกัน ซั่วอึ่งพี่น้องเอ้ย อึ่งก็แพงๆ สาวนางไปซื้อในตลาดมื้อเช้านี่ค่ะ กินลูก กิน กิน
เอาอึ่งมาได้เลย
เบิ่งแม่เอาให้เบิ่ง
เอาเอง
เบิ่งแม่ตักเอาไข่ให้ เออ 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 แม่เอาไข่ออกให้นี่
โอ้ ไข่ลายเนาะแม่เนาะ
นี่จีกนี่ลูก นี่จีกนี่
โอ้ ไข่ลาย
ว้าว ไข่ลาย
เอาใบหัวมันก่อน แม่อยากได้หัวมัน
เอาข้าวจ้ำกินในไข่
แม่อยาก แม่อยากถ้วยใจ
ถ้วยใส่บ่ น้องมิวเพิ่นมักเอาข้าวจานใส่พี่น้องเอ้ย
เฮาก็คือกัน แม่บ่อยาก มันมาเจ็บไข่
ฮะ
ไข่มันบ่แซ่บ
แซ่บเลยลูกไข่มันฮะ ที่มึงเนี่ย
กินเลยพี่ มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บ แซ่บแล้วก็บ่กิน ข้าวนี่แล้ว
ขม ให้มันขม
นะ
บ่ได้ขม
อันนั้นกิน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง
อร่อย
กินแหกมานก่อนพี่น้อง แหกมานหัวปี ฝนตกใหม่ อึ่งออก
เฮาบ่เคยเห็นกบ กบก็เป็นโตคืออึ่งนี่ ไม่อ้ายแต่เมื่อกี้เราไปขายอยู่รวมแล้วก็ขึ้น มาไปเด็ดตัว เนี่ย ขี่ดังมีบ่
ลงกระเบื้องเนาะ
เด่น
เนาะเบื้องแม่เห็นหายแม่เห็นหายปะ
เขากินน้ำอึ่งหา กินยังไง
เอาเนี่ย ได้ละ รอดปะเนี่ย อึ่งค่ะมันถึงนะคะเอามาลวกแล้วก็เห็ดตากแห้งค่ะ ยามบ่มีอึ่งแล้วค่ะเอามาปิ้งกินก็ได้พี่น้องเลย
แม่ต้นเราเห็นแล้วเรามานำลูกเรา
อิ่มละ
ยำ
แล้วมัน สนางเขาอนุญาตเอามือเด้อพี่น้องเด้อ น่ะพี่น้องนี่ไข่อึ่ง คำใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บ
นี่เขาก็สิเฮ็ดคำใหญ่ ดีไหมคะลอกหนัง อื่น งับ เอาเขาได้ๆก่อน มีแต่หนัง
จับจับจับ คนใดที่เป็นปลาดงบอตั้งทรงเนี่ยกินหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เหมือนจะเป็นปลาดงเนี่ยค่ะ กินอึ่งในแห้งพิษ ปลาดงเนี่ย อิ่มแล้วลูก แซ่บบ่ใหม่ลูก
แซ่บ ฮอต
แซ่บแซ่บ
เอาคำใหญ่
น้องมิวเพิ่นก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย อึ่งไง
แม่กำมือ
เสียงรถเมื่อกี้นี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาเลี้ยวรถอยู่หน้าเฮือนสนางสนางบ่ได้เห็นหลักหัว
เอาเพิ่มพอดดูใหม่เอ้ย
คลิปนี้สาวนางก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องสาวนางพาแซ่บไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามช่องสาวนาง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องฝากช่องให้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย